ครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้ก็ตามคุณผู้ชมนะครับ อเนี้ยอาจารย์เนี้ยนะครับเลขเข้าทุกงวดงวด ที่ผ่านมาเต็มเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับเข้ามาแล้วหลายงวดนะครับอาจารย์เนี้ยนะครับ วันนี้ก็ทีมงานเราลงพื้นที่นะครับขอบคุณมากนะครับทีมงานเราลงพื้นที่นะครับ โอเนี้ยอาจารย์เนี้ยนะครับให้ FC ได้ชมเหมือนเดิมนะครับที่ติดตามในช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับอ่ะเราติดตามบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
เอามาหอดแล้วครับพี่น้อง แอดมินเดินทางมาถามมาหอดมาถึงแล้วนะครับผมนะครับโอ้ยางมาแล้ว อ๋อเนี่ยสวัสดี FC นะครับ โอ้พี่น้องเฮาเมืองอยู่พันกว่าคนตอนนี้ครับผมแล้วเราบ่ครับงาน
ยังอยู่มันแล้วละส่วนเอาไปทำแล้วละ
สวนไปทำแล้ว
ส่วน
นะครับ มานะครับเอาเนี่ยมาหอดเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพาเอาเนี่ยไปเมืองอยู่ไหนอยู่ที่หนึ่งครับผม
ในตัวเด่นคือเก่าบ่ครับ
มีตัวเด่นตัววิ่ง
จากเขาติดตามมาตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะครับ
โอเค
นี่
ครับแต่เช้าฮอดค่ำนะครับ ผมเขาก็บ่ได้กิน
เทียมันจะสันสีนะ
ครับพี่น้องก็จมไห
แมน
นะครับ ผม
โอเนี่ย
ครับสำหรับนะครับในงวดประจำวันที่1 กันยายน
ตัวเด่นเป็นวางมา
2564 นะครับ ผม
49
ครับอาจารย์เนี้ยนะครับ
เด้อ
วางตัวเด่นมา 5 4 9 นะครับ3ตัวเด่นนะครับ วิ่ง 4 กับ 9สำหรับ2ตัวนะครับ2ตัวจับคู่ให้นะครับ2ตัวจับคู่ให้2ตัวจับคู่ให้นะครับ5 6 5 8 4 9 4 1 6 9 9 1นะครับเน้นวงกลมนะครับ เน้นวงกลม 4 9 6 9 9 1นะครับ
ตัวเลขค่อยเบิ่งเป็นระยะระยะไปนะครับเพราะว่า เอาให้เบิ่งโดนบ่ได้นะครับเพราะว่า
3ตัวนะครับ 3 ตัวของอาจารย์เนี้ยครับวางมา 2 หางนะครับ
ทางกฎของ YouTube นะครับก็เบิ่งเป็นระยะเอานะครับเบิ่งเป็นระยะ
1 9 6กับ
ถ้าเบิ่งยาวๆเลยบ่ได้นะครับผิดกฎของ YouTube นะครับเด้อ
5 4 9อ่ะนะครับผม2 ตัวแล้ว
ที่เห็นแอดเอาขึ้นเอาลงเรื่อยๆนี่เพราะว่าบ่ให้มันต่อเนื่องกันนะครับถ้าต่อเนื่องยาวไปเลยนี่มันผิดกฎ
วางมานะครับเนาะวางมา 2 หาง2 ชุดนะครับผม
YouTube นะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ
นะครับผมครับหลังจากเราติดตามกันแต่เช้ายันค่ำนะครับ ได้แล้วเด้อนะครับ พี่น้องนะครับผมนะครับ
FC ก็รออาจารย์
ได้กันทุกคนนะครับจดไว้นะครับ
โทรนำอยู่เบิดมือนี่ เราติด
โอ้ขอบคุณมากครับผมคนขับช้างที่พัดให้นะ
วี
ทีวีให้
ครับ
ทีวี
ที่วีให้พัดให้นะครับเอาอาจารย์เนี้ยครับเอาถือนะครับถือให้
<laughs> นี่น่ะ อ่ะ
FC ยืนยันนะครับผม ตอนนั้นชัดเจนบ่
ชัดก็ตัวแดง เป็นวางสั่นนะ
ตัว ถ้าตัวแดงดี
บังกล้องเพิ่นบ่นี่ ของเขาบังกล้องเพิ่นบ่
บ่ครับผม
บังบ่
บ่บังเนาะเอา
นี่ครับผมอ๋อนี่ครับ
เขาเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานโอ้ขอบคุณมากครับดีมากเลยนะครับผมนี่คือเบื้องหลังนะครับด้วยนี่
คอนวอย
เบื้องครับบ่
ฮะ
นี่ฮะนี่ครับคนเบื้องหลัง
โอ้วีให้
ครับเบื้องหลังมีให้ครับเบื้องหลัง
เอาเบิ่งอะไรชัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
พี่ให้น้องเพิ่นฮ้อนนี่
นะครับ นั่นนี่ครับของแท้เนาะ อันนี้คือเป็นของอาจารย์เนี่ยนะครับเด้อที่เพิ่นเขียนให้
ตอนนี้เขียนอันนี้แอดมินเขียนนะครับ
อันนี้เขาก็มาเขียนเองนะครับเนาะเพราะว่า ขอบคุณอาจารย์มากนะครับผม
เอาถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปเด้อครับเด้อแนวทางถ้า พี่น้อง FC แฟนช่องนะครับท่านผู้ชมนะครับอยากเอาไป
โอ้ ดีมากดีมากโอ้คนกับสั่งเหตุงานดีมั้งนี่
ตัวเด่นของเพิ่น มีห้า มีสี่มีเก้านี่เนาะครับถ้าอยากเอาไปจับเบิ้งตัวอื่นนอกจากที
นะครับคนกับช้างทำงานดีมากนะครับ เพราะว่าอาจารย์ฮ้อนนะครับผม
่อาจารย์เพิ่นจับให้หกหางนี่ก็ลองเอาไปจับกับตัวอื่นนำเด้อครับเด้อตัวเด่นมีอยู่ห้ามีสี่มีเก้าแค่นั้นนะครับก็เอาตามตัวนี้ลองไปจับเบิ้ง นะครับ
นะครับผมอาจารย์เนี่ย
วันนี้เพิ่นเน้นให้49
ชอบตัวใด มากที่สุดหนักที่สุดครับ
69 91
ชอบ19แล้วครับพอเลขมันลงท้ายตัวนี้มันจะออก19
91
9119ละ
9119 กลับน้ำเด้อพี่น้องเพิ่นเขียนว่าให้กลับด้วยเด้อ
1991 นะครับผม นะครับผมนี่เด้อครับผมอาจารย์เนี่ยเรามา9119นะครับเด้อนะครับชอบ1991นะครับ
พี่น้องผู้เขามาใหม่บ่ทันได้เห็นตัวเลขก็
นะครับผม ต่อไปนะครับจะให้คนกับช้าง
เห็นแล้วก็เบิ่งแล้วก็แคปเลยนะครับเด้อ
เข้า มาเว้า
แคปไว้
ต่อนะครับ
ว่าเฮาโชว์ตัวเลขโดนบ่ได้นะครับก็ให้เบิ่งเป็นช่วงๆไปนะครับท่านที่เข้ามา
โอ้
ใหม่ก็
ตอนนี้นะครับผมตอนนี้แอดมินครับคอแห้งแล้วนะครับเปลี่ยนกันเว้านะครับ
เห็นแล้วเฝ้าแคปไปเลยนะครับแคปไปเลยนะครับแคปไปถ้าเบิ่งนะครับแคปไปถ้าเบิ่งเพราะว่าแอดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งยาวๆนะครับเพราะว่ามันผิดกฎ
ผมเปลี่ยนกันเว้า
YouTube เขานะครับถ้าเบิ่งยาวนะครับ
บริษัท
นะครับเปลี่ยนกันเว้าต่อนะครับ
บางเทื่อเฮาก็อาจสิถ่ายมุมกล้องบ่ค่อยได้นะครับเพราะว่ากล้องหลายตัวนะครับ
เอา
กล้องหลายตัวแล้วก็ อาจจะได้
นุกขึ้นเนี่ยครับอาจารย์
หลายเสียงแน่หลายตรงแน่นะครับถ้าเอาเต็มเลยก็บ่ได้นะครับเพราะว่าต้อง
นั่นเอาไป เอาพี่น้องนะครับเดี๋ยวเขาคนกับสั่งเราเนี้ยมาที่นี่
แบ่งช่อง จับมุมไทย
หิวน้ำบ่อาจารย์
ครับ
หิวน้ำบ่
คนก็สั่งคือวีดีแถวนั้น
ฮะวีตัว
วีให้ได้เป็นหยัง
กันห่อนเอา
วีให้จานเนี่ย
เอฟเฟกต์กล้องหน้ามืด
เอากล้องหน้ามันมืดเอากล้องหลังเนาะ เอานี่ละ เอาตัวเลขไปครับเด้อพี่น้อง
ตรงนี้ชัดดีเนาะ
เอาอาจารย์ชัดดีดิ
ใช่มันชัดดี
ได้นั่งใกล้อาจารย์แท้
เอานางไก่ตัวดาราเนาะ
โอ้ย
เปิดเอากลับกล้องก็ได้เหรอ
ให้นั่งน้ำแน่
ตรงนี้ชัดดี
นั่งตี หนักนั่งอ่ะ
ครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเด้อก็แคปไปเลยนะครับแคปไปเลยตัวเลขมีแค่นี้นะครับอาจารย์เนี่ยให้แบบนี้ทุกงวดนะครับ มีตัวเด่น
มีคนโทรมาแล้ว
มีหามีซีมีเก้า ส่วนเลขวิ่งนั่นก็มีซีกับเก้านะครับ ตัวเด่นตัวเด่นนะตัวเด่นนี่หมายถึงว่า
ตัวเด่น
เพิ่นที่เอาไปจับคู่อีกเทื่อนึงนะครับตัวเด่นก็มีหามีซีมีเก้านะครับจับคู่แล้วอาจารย์เนี่ยจับคู่ให้ได้56 58 49 41 69 91นะครับแล้วก็ได้สอบถามอาจารย์เนี่ยว่ามักตัวใดที่สุดอาจารย์เนี่ยบอกว่า91นะครับเด้อเรามัก 91หลายที่สุดนะครับเป็นความมักของเพิ่นเนาะของอาจารย์เนาะส่วน3ตัวที่เพิ่นจับให้ในงวดนี้นะครับเพิ่นก็วางมา196กับ549นะครับเด้อ
ตัวนี้ ใบเก่าตัวนี้
เบอร์โทรพี่เนี้ยโอ้เบอร์โทรไปใส่ล่ะ
ตัวในกระดาษไง
บอกเบอร์โทรเพิ่นไม่นะอาจารย์เพราะว่ากระดาษแผ่นนั้นเดี๋ยว เพิ่นว่ามันบ่ค่อยชัด
ก็มืด ไอ้ก็ฟ้องเอาไป
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์หยังครับ
เอาก็มืดก็ฟ้องไอ้ฟ้องเอา
098
098
146
46
7332
7332
ครับครับ
ครับถ้าโทรมาช่วงนี้อาจารย์ยังไม่ทันได้รับสายเลยครับดังตั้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 งอยู่ว่าหัน เพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็เป็นการ ไล่สดน้ำนะครับไล่สดน้ำอาจารย์ก็ท่านได้ว่างรับด้วยครับจะเพิ่งโทรมาตอนนี้นะครับ
ตะกรุดลกช้างบูชาเท่าไหร่350 บาทครับผมนะครับตะกรุดลกช้างบูชา350 บาทครับผมอ่ะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมนะครับถามที่เป็นตัวแทน
ครับครับครับ
FC นะครับเนาะ นะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่น้อง FC ที่รับชมอยู่นะครับผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับ
เป็นอะไรครับเดี๋ยว เอาตัวเลขมาให้เพิ่นเบิ่งหม่องแจ้งๆจักหน่อยก็ได้พี่น้องเดี๋ยว
ตอนนี้นะครับผมแอดมินนะครับขอเป็นตัวแทนพี่น้อง FC ทุกท่านทุกช่องนะครับผมนะครับสิมาถามออนเนียนะครับผมนะครับในงวดวันที่1นะครับ1กันยายน2564นะครับผมนะครับตัวเลขที่ออนเนียเพิ่นว่างมามื้อนี้นะครับผมนะครับ มีตัวใดเด็ดตัวใดเด่นตัวใดหนาสิมาตัวใดหนาที่ออนเนียเพิ่นมักที่สุดนะครับผมนะครับมันเป็นไลฟ์สดนะครับเนาะ
ฮัลโหล
นะครับผมนะครับ
โทรศัพท์เจ้าของนำเด้อครับเด้อ
นะครับสำหรับ งวดประจำวันที่ 1 กันยา64นะครับพี่น้องนะครับผมนี่คือกระดาษดั้งเดิมของอาจารย์ลายมือของอาจารย์เองนะครับผม
ไทยนี่
ไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวมันมีไม่ค่อยมี
นะครับ นะครับนี่คือตัวที
ครับมีโทรศัพท์เขาพอดี
่เป็นของอาจารย์เนี่ยนะครับผมเพิ่นเขียนเองนะครับมันอาจสิบ่ชัดนะครับพี่น้องนะครับมันอาจสิบ่ชัดแอดมินก็เลยได้มีโอกาสได้แจ้งออกได้ใส่กระดาษ ใบสารครับขอกระดาษนะครับ นะครับผม
ไปแล้วครับไปแล้วครับคลิปผม ลงไปแล้วเด้อครับเด้อ
นี่ครับเด้อนะครับพี่น้องมาเที่ยวอาจสิบ่ชัดนะครับผมนะครับ
ไปเบิ่งในคลิปเลยครับตอนนี้ผมไลฟ์สดของอาจารย์เนี่ยอยู่นะครับผมทำงานอยู่ครับ
นะครับเดี๋ยวน้องเนี่ยเพิ่นรับโทรศัพท์ก่อนครับ
เบิ่งในคลิปเลยครับครับผมอยู่กับอาจารย์เนี่ยเขาไปเบิ่งในไลฟ์
โทรศัพท์เพิ่นเข้า 24ชั่วโมงครับพี่น้องนะครับเพราะว่าคันเฮาให้เบอร์ไปเดี๋ยวนี้พี่น้องก็โทรเข้า
ตอนนี้อยู่กับอาจารย์เนี่ยอยู่ครับผมไลฟ์สดอยู่
นะครับสิมาถามนะครับผมนะครับมาเป็นตัวแทนพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่เนาะนะครับผมนะครับ ตัวเลขของออนเนี่ยนะครับผมนะครับเอาบาสารครับ ขอกระดาษครับนี่ครับผมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสิชัดกว่าตัวที่ ออนเนี่ยเพิ่นเขียนให้เนาะนะครับเพราะว่าบางทีพี่น้องก็บ่ค่อยชัดนะครับไม่ชัดเลยตัวเลขครับผมนะครับแม่นครับผมนะครับ
เอาครับเดี๋ยว เป็น
นี่ก็คือต
นะครับบางท่านั
วนี้นะครับผมนะครับพี่น้องนะครับผมนี่คือหลักฐานนะครับผมนะครับเป็นกระ
ตามอาจารย์เนี่ยนะครับ